สวัสดีเพื่อนๆชาว sevenknightsrebirth ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอู้ถึงคอนเทนต์ ในการแยกตัวละครออกจากตัวละครที่เป็น C1 ถึง C12 เลยนะครับ หรือตัวละครที่เราได้ทำการข้ามขีดจำกัดไปแล้วนะครับ บางตัวเขาแบบบ่ต้องการใช้แล้ว หรือแบบบางทีหลำทำ C ไปนะครับนะ อยากจะแยกมันออกมาเพื่อเอาแบบตัวละครไปเนี่ยอย่างอื่นเอาไปอัปเกรดหรือเอาไป ผสมอย่างนี้นะครับเนาะก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคอนเทนต์นะครับฝาก กดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับนะโอเคแล้วเราก็มารับชมกันต่อเลยนะครับเนาะอย่างแรกนะครับเราก็ต้องมีตัวละครที่เป็นตัว C ก่อนนะครับนี่อย่างตัวนี้ผมเป็นตัวเมเนาะผมมีอยู่ C4 นะครับนะตัวที่เราอัพเป็น C ทั้งหลายนะครับนะตัวที่เราข้ามขีดจำกัดแล้ว หรือเฮเวเนียก็ได้ครับนะต้องมีก่อนเนาะก่อนที่เราจะเนี่ยและองค์ประกอบแหมอันก็คือ ต้องมีตัวละครที่เป็นเปล่าๆที่มันบ่มี C นะครับนะอย่างเฮเวเนียเนี่ยผมจะมีอยู่ละนี่ข้างๆนี้ครับเนี่ยคือตัวละครเปล่าๆเลยเนาะที่เรายังบ่ได้ยาสีเตื้ออันนี้คือวัตถุดิบหลักๆที่เราต้องมี2อย่าง นะครับเพื่อในการทำนี้ได้นะครับนี่ โซอี้อันนี้ ก็จะพอบได้นะครับนะ นี่โซอี้ผมก็จะมีตัวเปล่าเหมือนกันนี่นะครับนะเราก็ต้องมีตัวละครซีแล้วก็มีตัวละครเปล่าถ้าเกิดใครบ่มีตัวละครเปล่าของตัวละครซีนั่นนะครับนะแนะนำเลยครับมาเข้ามาตรงตีนี้ครับนะครับตรงรวมของนี่ครับ ห้องงานฝีมือนะครับนะ กดมาปุ๊บแล้วก็กดคำว่ารวมนะครับ นี่ตรงนี้เลย เนาะ นี่แล้วเราก็มาเลือกตัวละครเลยนะครับตะกี้เรามีตัวละครไหนที่เป็นซีนะครับเราเลือกตัวละครนั้นไป เนาะ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นตัวไหนดีนะ เอาตัวอย่างดีเดี๋ยวก่อนพอก่อน นี่ เอาเป็นตัว ชั่งใจก่อนนะ ตะกี้เขามีตัวอย่างวะกำหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจะ เสนอทำมือพอเป็นอันนี้เลยนะครับนะสำหรับใครผมมีก็จะได้แลกให้พอเลย ผมจะเลือกเป็นเมแล้วกันนะครับนะวัตถุดิบในการแลกเป็นตัวละครเมก็คือใจตัวละคร3ดาว4ตัวนะครับแล้วก็บวกเงินแถม20,000แนะนำว่าตัวละคร4ดาวเนี่ยก็เอาไปฟาร์มรูบี้ก่อนนะครับนะมันเวล30ก่อนแล้วก็เอามาหยาจีนะครับนะจะได้คุ้มที่สุดนะครับนี่พอเขาได้มาแล้ว เขาก็จะเอาไป อันนี้ต่อได้นะครับนะพอวัตถุดิบมันครบ2อย่างแล้วเนาะตัวละครซีที่เขาข้ามขีดจำกัดแล้วแล้วก็ตัวละครเปล่าตีเป็นของตัวละครนั่น เมื่อพร้อมแล้ว
ไหนให้ฉันช่วย
ทีนี้เราก็จะทำการแยกมันได้ละแน่ อันนี้คือขั้นตอนสำคัญละ จะได้หู้แล้วครับนะว่ามันแยกจะได้ เนาะ นี่คือพอก่อนนี่ เอาละเดี๋ยวผมจะแยกแล้วนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหมือนจะลีลาเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็คือให้เลือกตัวละคร ที่เป็นตัวละครเปล่านะครับนะอย่างสมมติจะเอาเป็นโซอี้อีเนาะ เราก็กดมาตรงที่ ข้ามขีดจำกัดเลยนะครับนะ นี่ จากนั้น นี่เห็นเนาะมันก็จะเห็นข้างล่างก็มันก็จะมีตัวละคร C ที่เราข้ามขีดจำกัดมาแล้ว เราก็ติ๊กไป นะครับมันก็จะถามว่าเราต้องการใช้ตัวละครนี้แต่ก็เพราะมันข้าม C มาแล้วครับเป็นตัวละครข้ามขีดจำกัดมาแล้วมันเป็น C1 C2 C3 อย่างนี้แล้วเนาะ ถ้าเกิดเรากดปุ่มขาวตีอยู่ใกล้ๆเงินตีว่าคือมันเลือกอัตโนมัตินี่มันจะบัดติดนะครับต้องไปกดตีตัวมันเท่านั้นนะครับนี่กดตีตัวละคร C เท่านั้นแล้วเราก็กด ตกลงนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะถามว่าถ้าเกิดเราอัพ C เนี่ยคือกับตัวละครแหมตัวมันก็จะแยกวัตถุดิบที่เหลือออกมา3ตัวฮื้อนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น CC เนาะ แสดงว่ามันใจอยู่ 4 ตัวนะครับC3 ก็ ตัวลากตัวหนึ่งมันก็จะได้ออกมา3ตัวแล้วแหมตัวมันก็จะได้ถูกนำเอาไปใส่ไอตัวข้างบนที่เราบ่ได้เป็น C นะครับนะ นี่ มันก็จะแยกออกมาได้อีเลยนะครับเนาะ อีแหละครับนะวิธี แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบให้แหมกำก็คือถ้าเกิดเรามีตัวละคร C1 แล้วเนี่ย แล้วเราจะแยกตัวละคร C1 ออกแหมได้ก็นะครับ นี่เดี๋ยวโชว์พออันนี้คือเราจะใจตัวละคร C1 เป็นวัตถุดิบนะ C1 ก็เท่ากับว่ามันจะเป็น2ตัวเนาะ พอมันใจไปอัพแหมตัวมันก็จะคืนมาให้แหมตัวเนาะ นี่ นะครับสุดท้ายก็คือ ความหมายเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับตัวละคร C1 นั่น แยกออกบ่ได้ครับเพราะว่าเอาตัวใหม่ไปปุ๊บแล้วเอาตัวละคร C เพื่อแยกออกมันก็เอาไปอัพตัวละครตัวใหม่กลายเป็น C1 เหียแล้วมันก็แยกวัตถุดิบออกมาสุดท้ายก็คือมีค่าเท่าเดิมนะครับนะสำหรับตัวละครที่เป็น C1 แล้วก็คือทำใจนะครับนะก็ ย่อยไปตามนั่นก็ถือว่าเสีย2ตัวฟรีไปแล้วกันนะครับนะเอาไปกินเอาไปแดกเอาไปผสมตามนั่นนะครับเนาะ ก็ให้จะแยกได้จริงๆก็คือตัวละครตั้งแต่ C2 ขึ้นไปนะครับนะมันก็จะได้ วัตถุดิบ เพิ่มมาอย่างตัวอยู่นะครับนะตั้งแต่ C2 ขึ้นไปเนาะก็จะเพิ่มตามนั้นเนาะแต่เป็น C1 นี่บ่ได้แล้วครับค่าเท่ากันเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวทำให้แฮมสักตัวละกัน นี่ ทำอีน้องเมนะครับนะ จะได้เห็นภาพนะครับนี่ หากว่าเหมือนเดิมนะครับนะใจตัวละครเปล่าเนาะ หรือจะทำเป็นเฮเวเนียนะครับทำเป็นเฮเวเนียก็ได้นะครับตัวละครเปล่าเหมือนกัน นะครับผมจะทำหลายๆรอบให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันเนี่ยอย่างเฮเวเนียนี่คือทำเป็นกี่ซีวะเนี่ย C4 เยอะจัดนะครับ เนี่ยได้มาแหมห้าตั๋ว และแหมตั๋วนึ่งก็จะได้ถูกอัพไปใส่ตั๋วเปล่าตี้เฮาใจ๊ทำเนาะ C1 ก็คือเยียะบ่ได้แล้ว จะลองผ่อแหมรอบก็ได้นะครับ ลองผ่อ 10 รอบก็ได้นะ C1 มันเยียะบ่ได้ ก็คือค่าเต้ากั๋นเนาะ ตอนแรกเฮามีตั๋วอยู่ห้าตั๋วนะครับนะ พอเฮาจะเยียะแยก C1 ออกมา เฮาก็จะได้วัตถุดิบกลับมาเป๋นห้าตั๋วเหมือนเดิมนะครับ มันก็คืนมาหื้อตั๋วนึ่งเหมือนเดิม ชัดเจนนะครับ นี่ละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับนะ ตั้งแต่แยกหื้อผ่อ ตั้งแต่ถ้าเกิดใผบ่มีก็คือไปแลกมาได้นะครับ นี่ อันนี้คือสรุปมาละเอียดเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะสำหรับทุกคนตี้ก่ำลังแบบ ตอนแรกผมก็เล่นไปเล่นไปแล้วก็รู้สึกว่า พอมันได้ตั๋วละครมา เฮาก็กดเป๋นล็อกตั๋วละครไว้ก่อน ก็คือแบบเผื่อว่าจะได้ใจ๊อย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมาไปผ่อคอนเทนต์แต่ละอย่างตี้เฮาอันนี้นี่ บางตั๋วมันบ่ได้ใจ๊ ผมก็เลยจ๋ำเป๋นต้องแยก C ออกมา เพราะว่าเฮาอัพไปโดยตี้แบบเผื่อแบบอาจจะได้เล่นอย่างเงี้ย เก็บไว้ก่อนนี่นะครับ แต่สุดท้ายตั๋วละครหมู่นี้มันบ่ได้เล่นแล้ว ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องเป๋นอาหารแสนอร่อยเหาะหื้อกับไอดีหรือตั๋วละครเฮาละเนี่ย มันก็เถิงเวลาตี้เฮาต้องจัดก๋านโซเดมาคอมมันนะครับนะ เอาหื้อมันอันนี้นะครับนี่ พอแยกมาก็คือแบบล่ำซำ ก๋ายเป๋นล่ำซำตั๋วละครเลยนะครับนะ โคตรล่ำซำนะครับ เอาไปผสม เอาไปทำนู่นนี่นั่น นี่คือมัน มันมาก มันหยดติ่งๆ เนาะ เอาละ อันนี้ก็ นี่วิธีรวมก็เหมือนเดิมนะครับนะ ผมก็จื้อผ่อแหมรอบแล้วกั๋น นี่ อย่าลืมนะครับ มีตั๋วละครสามดาวสี่ตั๋วนะ แนะนำก็คือเอาไปฟาร์มรูบี้ตวยนะครับ มันเป๋นเลเวล 30 ก่อน ก่อยมาแลกนะครับ นี่ อยากจะได้ตั๋วไหนนะครับ แลกได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับตั๋วละครหายากเนาะ มันก็ค่อนข้างตี้จะแลกแล้วก็ทำง่ายหน่อย ถ้าสำหรับตั๋วละครตี้เป๋นแบบทองเก้นะ พื้นทองเก้ ทองแต๊อย่างเงี้ย โอ้โห มันใจ๊วัตถุดิบในก๋านแลกค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากก็บ่ยากกั๋นอยู่แล้วเนาะ มันบ่คุ้มนะครับนะ นี่แหละครับนะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์หื้อตวยนะครับ